รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาหารือพันธมิตรท่องเที่ยวจีนนะครับกระตุ้นนักท่องเที่ยวคุณภาพเดินทางเที่ยวไทยพร้อมย้ำว่าประเทศไทยปลอดภัยครับ คุณอรรถกร ศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมคณะเดินทางเยือนกรุงปักกิ่งของจีนนะครับเพื่อเข้าร่วมกิจกรรม Amazing Thailand Networking Dinner เพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์กับพันธมิตรการท่องเที่ยวของจีน โดยได้พบปะและหารือกับพันธมิตรทางการท่องเที่ยวของจีนนะครับเช่นยูทัวร์และคูนาซึ่งล้วนมีบทบาทสำคัญในการส่งนักท่องเที่ยวจีนคุณภาพเดินทางออกต่างประเทศ คุณอรรถกรได้กล่าวกับผู้ประกอบการท่องเที่ยวจีนช่วงหนึ่งนะครับว่าในนามรัฐบาลไทยต้องการรับฟังข้อเสนอและความต้องการจากภาคธุรกิจท่องเที่ยวของจีนเพื่อนำไปใช้พัฒนานโยบายพร้อมเน้นย้ำว่าประเทศไทยให้ความสำคัญกับมาตรการความปลอดภัยมาตรการการท่องเที่ยวและการคุ้มครองนักท่องเที่ยวเพื่อสร้างความมั่นใจและประสบการณ์ที่ดีในการเดินทางมายังประเทศไทยนะครับ การเดินทางครั้งนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายเชิงรุก Big Impact Act Fast ที่มุ่งผลักดันผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจระยะสั้นผ่านความร่วมมือแบบบูรณาการ โดยเน้นการทำงานร่วมกับพันธมิตรสำคัญของจีนทั้งสายการบินแพลตฟอร์มดิจิทัลและบริษัทนำเที่ยวเพื่อเร่งฟื้นฟูและยกระดับตลาดนักท่องเที่ยวจีนสู่ประเทศไทยอย่างมีประสิทธิภาพครับ